สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่หนึ่งมกราครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะ วันนี้เราก็ทำงานข้ามปี เป็นงานตีป่าครับ เคลียริ่ง อ่า เป็นงาน รื้อป่าเตรียม ทำแปลงหอมครับ ใน เขตพื้นที่ตำบลกุดเมืองฮามครับ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะ นี่ก็ กำลังใช้วิชามารครับ เพราะว่าฝั่งนั้นติดรั้ว ต้นไม้ติดรั้วเลย รั้วห้ามล้ม เพราะว่าเป็นแนวเขตของคนอื่น ก็อยู่กับ เจ้าโคเบโก้ครับ เอส เค สองร้อย Super X นะ ควบคุม control โดยนายช่างใหญ่ครับ อาจารย์โอเล่คนดีคนเดิม กำลังปั๊มต้นไม้ คันนี้ก็ จะ อยู่ในช่วง ทดลองงาน ก็ อาการที่เห็นครับของตัวรถก็ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ ยังปกติดี อู้ สวิงลมเลยบ่ เมื่อวานนี้ ทำตั้งแต่เมื่อวานครับแปลงนี้เริ่มงานประมาณ เที่ยง ตีไปประมาณเที่ยงเลยครับ พื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่ก็ทำได้ประมาณสามไร่แล้ว นี่ก็ช่วงเช้ามาเก็บต่อ คันนี้นะครับรายการที่ซ่อมบำรุงนะ ก็จะมีทำปุ้งกี้ใหม่ครับดามหลัง ดามหลังเปลี่ยนบูชสลัก เปลี่ยนโซ่ใหม่ เซ็ตช่วงล่างใหม่ อ่านี่ก็เปลี่ยนชุดน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่าแล้วเบิกศูนย์แท้ครับเดี๋ยวเสร็จงานนี้ครับเข้าบ้านก็ ถ้ามีเวลาก็จะเปลี่ยนถ่ายพวกอ่าน้ำมันตัวเดินน้ำมันห้องสวิงครับ ก็น่าจะเซตออกไปเลยถ้ามีเวลา แล้วก็ ใช้งานไปสักอีกสักหน่อยครับก็จะเปลี่ยนไฮดรอลิกออกครับ เปลี่ยนไฮดรอลิกเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกก็เท่ากับเรา พี เอ็ม ยกคันไปแล้ว ทีนี้ก็ใช้งานยาวๆครับตลอดแรง หรือสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนครับที่สนใจนะ จะรับไปดูแลต่อแล้วก็ ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ ครับ คันนี้ค่าตัว ไม่แพงครับ โอ้สวิงล้มเลย ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทครับราคานี้ต่อรองได้เล่มทะเบียนภาษีครบครับไม่ขาด เดินนิ่มๆโซ่ใหม่ครับคันนี้ ถุงกีแน่นๆ เอาไปใช้งานเลย เดี๋ยวมันใช้งานอย่างเดียวเลยคันนี้ สีสันบอดี้ครับคันนี้เดิม ฝาข้างเดิมเก๋งเดิมครับ ตูดเดิม ภายนอกภายในครบสวยครับ เอวเอวแน่น ปั๊มเปิมนี่ไม่มีรั่วครับไม่มีเยิ้มเดิมๆไม่เคยแกะเลย ปั๊มสวยคันนี้ นี่ก็จะ ไล่ เอาต้นไม้ใหญ่ครับ ข้างแนวเขตแดนออกตรงนี้ก็จะล้มยากนิดนึงเพราะว่ามันติดเสาครับติดรั้ว ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึง นี่อย่างอ่า ในช่างใหญ่เราก็จะทำเป็นงานเป็นหน้าเป็นหน้าจะล้ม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 ไปฝั่งโน้นครับ พยายามเคลียร์ตรงที่เราจะล้มต่อไปให้มันโล่งครับ ทำเป็นหน้าเป็นหน้าปุ๊บ มันจะได้ไม่มีพวกตอไม้เหลือพวก เศษไม้เหลือครับแล้วก็เพราะว่าเวลาเราล้มไปปุ๊บมันจะไม่ได้ทับตัวที่เรายังไม่ได้เอาออก ก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ถูกกฎหมายครับมีโฉนดอะไรเรียบร้อย ก็นี่แถวบ้านผมก็นิยมครับตีแปลงหอมกำลังเริ่ม ตีป่ากำลังเริ่ม ขยายอาณาเขตครับ ปีในหอมมีราคาหอมแดงมีราคาก็ จะมีงานทำ เยอะหน่อย เพราะว่า เขตนี้หอม พริกกระเทียมครับเป็นพืชเศรษฐกิจของชาวอำเภอยางชุมน้อย ปีนี้ก็ ถามว่ามีราคาไหมช่วงต้นปีก็พอมีราคาครับช่วงปลายปีมาก็ ธรรมดาราคาก็เริ่มร่วง <laughs> เป็นสัจธรรมครับ เสียงเครื่องคันนี้นิ่มมากเลย เครื่องเดินเสมอกิ๊บเลย นี่ถ้าได้เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกนี้ เสียงเครื่องจะดัง เสมอกว่านี้อีกนะครับนี่ เดี๋ยวต้อง ใช้งานไปอีกสัก ไม่ถึงเดือนหรอกครับเดี๋ยวผมน่าจะเปลี่ยนออกเปลี่ยนล้างโซลินอยด์เซตใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูงัด ไม่มีโหลดไม่มีอื้ออ้าให้ได้ยินครับคันนี้ แน่นอนจริงๆ การใช้รถแบบนี้การรักษารถนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ดูครับในช่าง ใหญ่ของเราก็ทำใช่ไหม พอเขาพยายามเคลียร์รอบตัวให้โล่งครับ เวลาทำต้นไม้ทำป่าอะไรรกๆเขาก็จะยื่นแค่มือเข้าไปทำครับไม่ได้เอาตัวเข้าไปใกล้นะ เพราะว่าแกจะค่อนข้าง safe รถครับขับรถ นะแกจะขับนิ่มๆ ไม่ได้กระโชกโฮกฮากครับรถก็เลยไม่ช้ำครับ นี่ก็ผมก็จะไล่เก็บไล่เช็คไปเรื่อยๆครับ ตามสไตล์ของผมก็ ปึ๊บเห็นไหมแกจะไม่พยายามเอาตัวรถครับเข้าเข้าไปอยู่ในพื้นที่รกๆครับ จะทำให้เขตพื้นที่ที่เราทำงานจะให้โล่งไว้ก่อน อ่าไม่ได้ก็ไม่ฝืนกำลังรถครับขุดใหม่ ทำใหม่ ดินตรงนั้นน่าจะเป็นดินดินปลวกครับจะแข็งๆหน่อย เป็นดินถ้าบ้านผมก็เรียกดินโพนครับโพนปลวก ปึ๊บอ่าเห็นไหม โอ้โอ้อย่าให้รุดมือเด้ออาจารย์ ดีดได้นะโอ้ ถ้าดินปลวกแถวบ้านผมมีราคาครับ รถหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยถึงหนึ่งพันครับที่ซื้อขายกัน เพราะว่าเนี่ย ในการขั้นตอนทำก็ล้มต้นไม้เสร็จอย่างนี้ก็การจะเป็นเผาหรือไม่ก็ตรงที่ไหน อ่าใครอยากได้ไม้ก็น่าจะมาเอาไม้ออกไปทำฐานทำอะไรแล้วก็ เคลียร์กิ่งไม้เคลียร์อะไรเผาจุดอะไรเรียบร้อยก็เอารถไถมาปรับครับปรับปุ๊บก็ต้องเอา เป็นดินจอมปลวกครับนี่ ดินพวกดินจอมปลวกมาโรยหน้าให้ทั่วครับ ดินจอมปลวกนี่อู้ถือว่าเป็นดินสวยครับดินงาม ครับสำหรับบ้านผมนี่มีราคามาก เป็นดินที่ มีความต้องการสูงครับ บางพื้นที่นะครับแถวบ้านผมอ่ะรถละพันกว่าเลยพันสองพันสามเขาก็ซื้อ รถหกล้อหนึ่งเนี่ยครับ แต่ผมเห็นบางพื้นที่โอ้ยรื้อทิ้ง จนแถวบ้านผมนี่เสียดายเลยถ้าเห็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นดินที่เอามาทำปลูกพวกพืชผักสวนครัวปลูกอะไรนี่ดินที่สวยมากครับดินโพลนปลวกนี่ ตรงไหนที่หอมแดงไม่ขึ้นหอมแดงไม่สวยนี่เอาดินโพลนปลวกไปใส่นี่จบเลย จะสวยขึ้นมาทันที ดินเขาจะมีแร่ธาตุเยอะครับมีปุ๋ยเยอะ นิ่มๆครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะพยายามเคลียร์เคลียร์ให้มันสะอาดครับ เขาถึงจะล้มต้นไม้ต้นต่อไปลงมา พยายามเคลียร์เคลียร์พื้นที่รถอยู่ในที่โล่งที่สุดครับ เออ เออ ต้นไม้ฝั่งนี้ก็มีแต่ต้นใหญ่ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วครับ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับท่านไหนที่สนใจครับ เจ้าสเปรย์คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาครับศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองสามครับสี่สองสามศูนย์ อ่าจะซื้อก็ขายครับ จะทำงานเราก็ยินดีรับใช้นะ ติดต่อมาได้ครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมครับศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองสามาม สี่สองสามศูนย์ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ